ดูปลาดึงแล้วครับนี่ ไปครับดึงแล้ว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 โอ้โหดึงแล้วครับ อ๋อดึงแล้วแล้วเอาจัดการเลยครับ เอาดึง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 เอาดึงดึงโอ้โห ปลาอะไรครับ โอ้โหดูดูดูครับ เบ็ดสามสิบแปดหลังนะครับได้ปลากี่ตัวนี่
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
แปดตัวนะครับนี่เบ็ดเท่าไหร่ครับสามสิบแปดหลังครับครับ อีสานนักล่านะครับวันนี้จะมาใส่เบ็ดนะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว อันนี้มากับพานนาย นะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับไปแล้วครับ ครับเอาพานนายลงมือครับอันแรกครับไปแล้ว พานแล้วอันแรก อันที่สองอันที่สองพานนายจัดเลยนะครับเบิ่งเบิ่ง การใส่ของพานนายนะครับ จำไม่ได้นะลูกพี่ สองครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับพานนายพานนายหาหาหาอยู่ครับ หาอยู่ กำลังหาที่ลงอยู่ครับ วันนี้มา อันเกียร์นะครับลูกพี่สามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดอันนะครับ อ่าแหวกหญ้าครับพานนายนี่ รอชมผลงานนะครับจะมูหรือจา หรือผู้กองสารวัตร เอาครับใส่ไปเลยครับลูกพี่เอาใกล้ๆกันเลยลูกพี่เออ นี่ละจัดไปเลยใกล้ๆกันนี่ ห่างกันเดี๋ยวมัน ไปไกลเออใส่อีกนี่เออโอ้ย เอาโหดๆไปเลย มัดไว้ไหมลูกพี่ปลาลากไปกลางน้ำทำไงอ่ะ เออ อันนี้พานนะครับพาน จากเมืองชัยภูมินะครับโชว์ผลงานวันนี้ พานนาย นี่ครับแหวกหญ้านะครับพี่เออต้องแหวกหญ้าใส่ครับ เออนี่ครับแหวกหญ้าหน่อยโอ้ สับประหลาดครับสับประหลาดโอ้ย เกือบพานนายโดดน้ำนะครับเจอสัตว์ประหลาดเมื่อกี้ โอ้ใส่ใส่ไปครับ นี่ละนี่ละ ใส่สองสามหลังเลยตรงนี้นะ บ่แบกมันบ่ลูกพี่ แบกยากลูกพี่ ถ้ามันติดนี่จะเอายากนะลูกพี่ เออ โอ้ นี่ครับ เขาบอกแถวหนองบัวแดงนี่เขาหากินนี่ ดับแนวพุ่นเลยครับนี่ พานนายบอกนี่ ปราบมาปราบมาหมดเลยครับ แถวหนองบัวแดง อืม
นี่ไปทำไมทำไม เด็ดไหม
ของพานนายนะครับ เสียบเหยื่อนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มือโปรเราไปแล้วครับเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใส่ครับลูกพี่ ใส่ไปเลยครับ ใกล้ๆนี่แหละถึงโหด นี่ครับพานในเสียบเหยื่อนะครับให้ดู โอ้ย ดูครับดูดูดูพานในจัดการเสียบเหยื่อแล้วครับ อืมไปแล้วครับไปแล้ว อันนี้ลูกพี่ใส่นี่เลยนี่ หัวโค้งนี่หัวมุมนี่ เออ ใส่แล้วลูกพี่ เออ เสียบเหยื่อครับ เสียบเหยื่อ พานนายกำลังเสียบเหยื่อนะครับ เสียบเหยื่อแล้วใกล้จะหมดแล้วครับ สามสิบแปดหลัง เอาครับนี่ครับ ตัวนี้โดนแล้วนะครับเนี่ย อ้าวยามก็มาถึงแล้วครับ นะครับปลาดุกครับปลาดุกอ้าว แต้มแรกมาเลยครับเห็นไหมครับโอ้ยหมานจริงๆอ้าว โชว์ตัวหน่อยครับ นี่ครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ แต้มแรกครับแต้มแรก เป็นไงครับโอ้ใส่ยังไม่เสร็จเลยครับ ได้แล้วตัวหนึ่ง ยอดสุดยอด พี่ ทำไมมันลงลึกจังครับลูกพี่เออ เป็นไง มีบ่
ไปด้วย
ฮะนั่นไงติดแล้วเดียวเอาอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับปลาดุกโอ้โห เป็นไงครับลูกพี่ บอกแล้วว่ามันจวดแถวนี้ปลาดุกอะ ดึงยาวเลยมันสิขาดเออ เออนี่ครับตัวมาอีกแล้วโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยเลยครับลูกพี่ เป็นไงครับโอ้โห สองแต้มนะครับเนี่ย ใส่เบ็ดยังไม่หมดเลยครับนี่ สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว นี่ครับแต้มที่สอง โอ้พานนายนี่สุดยอดจริงๆครับ ฝีมือใส่เบ็ด นี่ครับ แต้มที่สองแล้วครับ นายโชว์โชว์ปลาครับโอ้เป็นไงครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอ้ยสุดยอดสุดยอดสองแต้มแล้วครับ ดูปลาดึงแล้วครับนี่ ไปครับดึงแล้ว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 โอ้โหดึงแล้วครับ อ๋อดึงแล้วแล้วเอาจัดการเลยครับ เอาดึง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 เอาดึงดึงโอ้โห ปลาอะไรครับ ปลาดุกอีกแล้วครับท่านแต้มที่สามโอ้โห แต่ไซส์สวยๆครับเอาไหมลูกพี่มาดูหน่อย โอ้ยปลาดุกปลาดุกนี่ครับปลาดุก โอ้ยกขึ้นนะครับลูกพี่โอ้แต้มที่สามแล้วครับ พานนายนี่โอ้สุดยอดจริงครับ เป็นไงครับลูกพี่ ผมว่านี่เอากลับเลยนี่ <laughs> สามตัวแล้วครับ โอ้โหโหดโหดโหด เดี๋ยวเราจะเสียบใส่อีกนะครับ นี่ดึงแล้วครับดิเบิ่งเดียวบักใหญ่นี่เลยเหลืองหุยจัดการเลย เอาขึ้นเลยเหลืองหุยเลย ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้โหหลุดไปนั่น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แต้มที่สี่นะครับนี่แต้มที่สี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลยสิอยากมาใส่น้ำเห่าเลยป่ะ <laughs> ดึงหญ้าขาดหรือไม่ยังเห่าดึงหญ้าขึ้นมาเลย เออ โอ้โหนี่ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับแต้มที่สี่ครับ เบ็ดสามสิบแปดหลังนะครับไม่ได้เยอะนะครับพี่น้อง ดูครับดูดูปลาดุก โอ้สุดยอดครับ โอ้ตรงนี้ได้สองตัวนะครับเนี่ยเมื่อกี้เอาไปแล้วตัวหนึ่งยังมากินอีกตัวหนึ่ง <laughs> โหดจริงๆครับตรงนี้ครับโอ้โห สุดยอดไหมครับพานายโอ้ เดี๋ยวยกขึ้นนะพี่ทางใส่หลังสุดท้ายนะครับ กลับไปพยายามเนาะอันนี้หลังสุดท้ายโอ้ใส่หลังสุดท้ายครับผม อ่ากลับไปยามครับบัดรุ่นครับปลาอะไรครับพี่น้อง มันดึงครับปลาดึงลงไปครับ ติดไหมครับลูกพี่ ติดไหมครับ ปลาอะไรครับ ดุกอีกแล้วเหรอโอ้ย ตัวที่ไหนแล้วพี่ตัวที่ห้าใหญ่ไหมนี่ โอ้ยเลยครับตัวที่ห้าครับผม เบ็ดสามสิบแปดหลังนะครับนี่ได้ห้าตัวแล้วนี่ โอ้ย สุดยอดสุดยอดครับดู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  โอ้ครับ มาแล้วตัวปลาโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาโชว์ยกโชว์หน่อยลูกพี่ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เก็บครับแต้มที่ห้าจวด สุดยอดครับพานนายนี่โอ้ สุดจัด ดึงอยู่แล้วครับนี่ครับแต้มที่หกครับเป็นปลาอะไรครับลุ้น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  โอ้ ปลาโคตรเยอะครับพี่น้อง ดึงเลยเนี่ยนะโอ้เป็น ปลานิลครับโอ้ ถึงว่า โอ้ปลานิลครับปลานิลโอ้ปลานิลปลานิล แต้มที่หกครับปลานิล ครับไม่โดนไม่โดน อันนี้ไม่โดนนะครับ ใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อแผนกใส่เหยื่อ เสียบเหยื่อ พานนายเสียบเหยื่อไปแล้วไปแล้ว มาเนี่ย ร่อนดิ โอ้ยเงียร่อนครับเสียบไม้เสียบไม้ เงียเมียฝรั่งครับ <laughs> เป็นร่อน <laughs> แถวนี้ว่าบ่คือวะ เนาะ บ่ร่อนติ อ้าวจะได้ไหมครับแต้มที่หกครับ เอาเอาเอาลุ้นครับลุ้นลุ้น โดนไหมครับลูกพี่ นี่ครับ อ้าวปลาดุกครับปลาดุกเห็นตัวแล้ว สุดยอดมากเลยครับ ดึงยากขึ้นมาเลยครับลูกพี่ เอ็นไม่มีขาดไอ้สาย พี อี ไม่มีขาดอยู่แล้ว เออ เป็นไงครับ แต้มที่หกครับนี่ ไอ้ดุกครับไอ้ดุก สุดยอดจริงครับวันนี้ เบ็ดสามสิบแปดหลังนะครับเบ็ดโฟม ตอนนี้ได้หกแต้มแล้วโอ้โห นี่ครับตัวปลายกขึ้นนะครับพี่ โอ้ย แต้มที่หกแล้ว ดูดูครับปลาดุก ปลาดุกห้าตัวครับปลานิลตัวหนึ่งครับ อุ้ยนี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับจะ ดูครับดูครับดูดูสุดยอดครับ ครับโอ้ตายเลยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับตัวเล็กครับโอ้ย เจ็ดแต้มครับโอ้โหสุดยอด โอ้โหดูดูดูครับ เบ็ดสามสิบแปดหลังนะครับได้ปลากี่ตัวนี่
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
แปดตัวนะครับนี่เบ็ดเท่าไหร่ครับสามสิบแปดหลังครับ ได้ปลา แปดตัวดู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 อุ้ย ส่งงานครับผมมีกี่ตัวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดครับปลาเข็งครับผมโอ้โห กับเบ็ดโฟมสามสิบแปดหลังนะครับ โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ